เอางานสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ เลิศหรูอลังการมาก สวัสดีค่ะ นกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยจากเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ วันนี้นกได้เจอซิ่นเกียดอกงามๆลายแบบว่าละเอียดงานยิบมากค่ะ เอามาให้ชมกันหนึ่งผืน พื้นเป็นสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินเข้มค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าซิ่นเกียดอกนะคะ ซึ่งลักษณะก็คือนี่ค่ะ ตัวของตัวซิ่นก็จะเป็นงานจกดอก อันนี้เป็นงานทำมือนะคะ หรือจกขนเม่นของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ นี่ค่ะ ตัวซิ่นก็จะเป็นจกดอกทั้งผืนเป็นริ้ว 1 1 2 3 4 ตัวซิ่นก็จะมีอยู่ 4 แถวนะคะ หรือ 4 ดอกนะคะ อันนี้เป็นลายชาววังค่ะ นกให้ดูใกล้ๆนะคะ ซึ่งเป็นงานที่แบบละเอียดละเอียดยังไงก็คือเป็นงานจกเยอะเห็นไหมคะ เขาจะมี เนี่ยค่ะ ตัว อะไรนะ ลายเล็กลายน้อยแล้วข้างในก็จกหมดแล้วตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ย ก็จะมีงานจกทั้งหมด อันนี้เป็นงานจกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วสีก็ละมุนมากก็จะเป็น ข้างในตัว นกนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงม่วงอ่อนๆนะคะ แล้วก็ด้านนอกที่เป็นตัวขอก็จะเป็นสีชมพูกับสีเหลืองนะคะ แล้วข้างนอกก็ ใส่เขียวค่ะ ตีกรอบด้วยสีเขียวอีกรอบนึงเห็นไหมคะ นกให้ดูงานใกล้ๆชัดเจนมากค่ะ อันนี้คือลักษณะของตัวซิ่นแล้วก็ต่อด้วยหัว หัวก็เฉดสีเดียวกันเห็นไหมคะ แล้วก็ด้นแบบโบราณที่เรียกว่าดุแอลมดเนนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ นกให้ดู ลักษณะของ ตัวซิ่นนะคะ มาดูส่วนเชิง เชิงก็เป็นลายเดียวกันกับตัวซิ่นนะคะ ในเมื่อเป็นเกียร์ดอกก็ตัวซิ่นดอกอะไรเชิงก็จะเป็นดอกนั้นค่ะ สีเดียวกันค่ะ สั่งมาเพื่อให้เข้าเฉดสีเดียวกันก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้ ก็จะดูโดดเด่นนะคะ ด้วยสีพื้นล่างเข้มแล้วก็จกด้วยสีอ่อน สีก็จะแบบว่าโดดเด่นออกมาทั้งตัวซิ่นแล้วก็ตัวลายเชิงลายดอกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นงานทำมือของชุมชนคนบ้านเรานะคะ นกเจอสวยก็เลยมาให้ชมกันข้างในเห็นไหมคะ งานทำมือแท้ก็คือนี่ค่ะ จะโยง ไปโยงมานิดนึงนะคะ แต่เวลาใส่สามารถใส่แบบนี้ได้เลย หรือปูผ้ากาวก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่ทางที่ดีนกแนะนำให้ปูผ้ากาว เพราะว่าอย่างเงี้ยเผื่อมันไปเกี่ยวกับอะไรแล้วมันจะทำให้ มันดึงขาดได้ เพราะฉะนั้นถ้าปูผ้ากาวก็ ลดการที่ว่าจะไปเกาะเกี่ยวกับอะไรทำให้เป็นการถนอมเนื้อผ้าอย่างหนึ่งด้วยค่ะ และเวลาถ้าปูกาวแล้วมันก็จะสามารถใส่ได้สวย อันนี้นกเอามาให้ชมนะคะ เป็นงานสั่งพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีมาให้ชมโดยผ่านมาให้ชมนะคะ ถ้าใครชอบชมซิ่นศรีสัชนาลัยนะคะ นกฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยค่ะ อยากได้ซิ่นงามๆก็สามารถทักไลน์หานกได้หรือติดต่อที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองได้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ